Welcome to Line Developers Podcast.
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ LINE Developer Podcast นะครับ คุณอยู่กับแทนวลิต One with Two Developer Relation จากบริษัท ไลน์ ประเทศไทยครับ
และผมจิรวัฒน์ การันวิทยาการ Tech Evangelist จากบริษัท ไลน์ ประเทศไทยครับ
ครับพี่ตีเมื่อสักปลายเดือนที่แล้วพี่ผมเจอข่าวข่าวหนึ่งที่แบบน่าสนใจมากเลย
ครับ
เขาบอกว่าเออเขาตัวเลขมาจาก Adecco Thailand Salary Guide สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็คือเขาพาดหัวเลยบอกว่า ไอ ที เนี่ยขึ้นแท่นเบอร์หนึ่งเงินเดือนเด็กจบใหม่ โอ้โห
ยุคโควิดด้วยนะ
ใช่ใช่แล้วเขาแปะไว้เลยตัวใหญ่ๆว่าเริ่มต้นสูงสุด หกหมื่น บาท
คุณพระนี่เริ่มต้นนะฮะ
เริ่มต้นครับผม โอ้โห นี่ครึ่งแสนแล้วนะ หกหมื่น นี่
แปลว่าคือจบใหม่เหรอใช่ไหมฮะแล้วก็มาได้สตาร์ทมีสูงถึง
จบใหม่จบใหม่
หกหมื่น เลยตอนนี้
ใช่ใช่แล้วอันนึงที่น่าสนใจคือมันมีตำแหน่งชื่อ Data Engineer พี่ก็คือเริ่มต้น
ครับ
สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น เลย โอ้โห แบบโหดมาก
โอ้โห
เออ
ครับสมัยเรานี่เท่าไหร่ครับแทน หมื่นสองพัน เต็มที่นะฮะ
ใช่ใช่ หมื่นห้าก็เก่งแล้วตอนนั้น <laughs> ครับ
ครับผม คือพูดได้ว่ามันมันโหดจริงๆครับตอนนี้การเขาเรียกว่าคนเนี่ยต้องการแรงงานด้าน ไอ ที เนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับในบ้านเราในช่วงโควิดเนี่ยจะสังเกตว่าสาขางานอื่นเนี่ยแขนงอื่นอาจจะมีปัญหาบ้างถูกไหมฮะ
จริง อืม ครับ
แต่สาขาที่เป็น ไอ ที เนี่ยคือร้อนแรงชิงตัวนะฮะขนาดนั้น
อืม บอกว่าติดลมบนติดลมบน
เรียกได้ว่า ใช่ถูกต้องแล้วก็
<laughs> ครับ
Data Engineer เนี่ยก็คือเป็นเรียกได้ว่าเงินเดือนเนี่ยสูงครึ่งแสนนะฮะ
อืมอืม
เป็นที่มาของ อี พี นี้นะฮะที่เราจะมาคุยกันว่าวิธีที่เราจะย้ายคลาสหรือว่าไปสนใจสาขาที่เป็นจาก
ครับ <laughs>
Developer ทั่วๆไปที่เราฟังกันอยู่เนี่ยนะฮะไปสู่
ครับ
Data Engineer เนี่ยนะฮะมันจะมีวิธีการยังไงบ้างนะครับ
อืม อ่า
ต้องเปลี่ยนตัวเองเยอะไหมเปลี่ยน skill set ยังไงนะฮะ
ครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราได้แขกรับเชิญนะครับเป็นพี่เหน่งสุรสิทธิ์เลี้ยงพรรัตนะนะฮะ Data Engineer จากทีม Line Engineer นะครับของประเทศไทยเรามาคุยกันเพราะว่าพี่เหน่งเนี่ยคือคนที่ย้ายสายถูกไหมฮะ
อ่าครับ
จากสาขาที่เป็น Developer นะฮะมาเป็น Data Engineer นั่นเองนะฮะ
ครับผม
สวัสดีครับพี่เหน่งครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับตีสวัสดีครับแทนครับพี่เหน่งครับ
สวัสดีครับพี่
ครับ
ครับผม พี่เหน่งแนะนำตัวนิดหนึ่งครับพี่
สวัสดีครับพี่เหน่งครับ
ครับผม
ก็ปัจจุบันดูแลเรื่อง Data Engineering ในส่วนของ Data Analytics ของทีม โอ เอ Plus
อืม
ทีม Social Commerce อยู่ครับหน้าที่หลักๆก็คือเอ่อที่จะต้องสร้างช่องทางที่เรียกว่า Data Pipeline เนี่ยครับในการเอาข้อมูลไปใช้งานในเชิง Analytics หรือเราเรียกว่าการวิเคราะห์ข้อมูล
โอ้
ประมาณนี้ครับ
ครับผม เราเริ่มซักประวัติกันเลยไหมพี่
ลุยเลยครับ
ได้ครับขอขอซักประวัติพี่เหน่งสักนิดนึงนะครับ
ได้ได้ครับ
แรกสุดเลยอะครับอยากจะรู้ว่าเข้าใจว่าพี่เหน่งทำเป็น Developer เป็นนักพัฒนามาก่อนเนาะอยากรู้ว่าทำอะไร back end front end หรือว่าเทคโนโลยีที่ใช้เคยเขียนอะไรมาบ้างครับพี่
อ๋อครับผมคือสมัยเริ่มงานตอนแรกๆเนี่ยครับก็เริ่มต้นที่เป็นเอ่อ role เอ่อ full stack engineer ครับ
ครับ
ก็เขียนมาทั้ง front end ทั้ง back end เนี่ยครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะหนักไปทาง back end มากกว่า
อืม
ก็เริ่มต้นที่เว็บ
อืม
framework ที่ชื่อว่า Ruby on Rails ครับใช้ภาษา Ruby ในการ implement
อื ม
อ่าแล้วก็ทำควบคู่ไปกับเว็บ framework ที่ชื่อว่า Django ก็คือใช้ภาษา Python
ครับ
เป็นการแบบเป็นเครื่องมือในการ implement นะครับแล้วก็มีโอกาสได้ไปทำ Node.js ด้วยครับสักช่วงเวลาหนึ่งก็ทำสลับไปสลับมาสองเอ่อสามเครื่องมือสี่เครื่องมือเนี่ยครับผมส่วนฝั่ง
อืม
Front End ก็ก็มีประสบการณ์ในการ implement เอ่อ React กับ Vue.js ครับ แล้วก็เครื่องมือสำหรับการทำ
ครับ
pipeline deployment ก็คือใช้ Jenkins ครับผมก็คืออันนี้ก็เป็น part ของ full stack ที่ทำมาในอดีตครับ
อืมน่าสนใจ
คือเยอะมาก
จริง stack หลายตัวเลยครับ
คือเยอะมากๆเล่นมาแล้วทั้ง Front End ทั้ง Back End มีครบนะฮะ
ครับ
แล้วจุดเปลี่ยนนะครับพี่เหน่งครับว่าจากการที่เราเป็น Developer Full Stack เนี่ยนะฮะเปลี่ยนมาเป็น Data Engineer เนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นยังไง แล้วพี่เหน่งมีการเขาเรียกว่าเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับ
เออจริงๆถ้าเล่าจริงๆเลยคือมันไม่ได้ตั้งใจนะมันเป็นเรื่องตกกระไดพลอยโจรเออพี่พี่ไม่ได้ตั้งใจมาทำตรงนี้หรอกคือเมื่อก่อนอ่ะพี่ก็ตอนเข้ามาทำงานที่ไลน์พี่ก็เข้ามาทำงานกับเอ่อทีม
<laughs> ครับ
โอ เอ Plus
อือฮึ
แล้วทีนี้ก็ตัวเนื้องานนะครับพี่ก็ได้มีโอกาสไปใช้ชุดเครื่องมืออย่าง Kafka อย่าง Elasticsearch
ครับ อืม
หรือเข้าไปใช้งานพวก Hadoop Ecosystem พวกนี้ครับผม
ครับ
ทีนี้พอเราเอ่อได้ทำตรงนี้มากขึ้นนะครับแล้วก็พอดีทางไลน์เนี่ยครับมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่างโดยนำแนวทางการพัฒนาที่เรียกว่า Data Driven เข้ามาช่วยในการทำงานด้วยอ่ามันก็เลยมีทีมเขาก็เลยสร้างทีมที่ชื่อว่า Data Lab ขึ้นมาทีนี้พี่ก็เลยมีโอกาสได้ย้ายจากทีม
อืม
โอ เอ Plus เนี่ยครับเข้ามาดูแลเรื่อง Data Engineering เต็มตัวกับทีมนี้ครับ
อืม
โอเคเรื่องการเตรียมตัวก็เตรียมเยอะครับเพราะว่าตอนเริ่มต้นมาใหม่เนี่ยพวกชุดเครื่องมือพวกเนี้ยชุดเครื่องมือของ ไลน์หลายๆอย่างที่เราทำงานเนี่ยคือเราไม่คุ้นชินเลยเราแทบไม่มีประสบการณ์เลยโดยเฉพาะพวกชุด Hadoop Ecosystem เนี่ยครับเป็นของใหม่เอี่ยมเลยสำหรับพี่นะเออแล้วก็เราก็ต้องศึกษาจากการดูวิดีโอบ้าง
ครับ อืม
จากการเรียนจากคอร์สออนไลน์บ้างเนี่ยครับแล้วก็เอามาลองผิดลองถูกกับงานของเรา
อืมก็คือแบบเน้นเน้นศึกษาด้วยตัวเองแล้วก็แบบปฏิบัติเอามาลองปฏิบัติดูใช่ไหมพี่ประมาณนี้
อืม
ใช่ครับ
อืม
สุดยอด
ครับ อยากให้พี่เหน่งเล่าให้ฟังถึงแบบ การทำงานของสาย Data Engineer นิดนึงว่าแบบ ต้องทำอะไรบ้างแบบแต่ละวันทำงานอะไรยังไงบ้างเผื่อให้แบบภาพให้เห็นให้น้องๆเนี่ยอาจจะบางคนอาจจะแบบโอเคพอรู้แหละว่า concept ของ Data Engineer มันก็ทำเกี่ยวกับ Data แหละแต่ว่าเขาอาจจะยังนึกภาพไม่ออกครับอยากให้พี่เหน่งแบบลองกางให้ดูว่ารวมๆแล้วมันเป็นยังไงครับ
อ่าโอเคครับผม คือต้องเล่าก่อนนะว่า Data Engineering มันคืออะไร
อืม
เออเราเราเราเนี่ยเรามีข้อมูลอยู่เยอะแยะไปหมดเลยกระจัดกระจายเนาะ
ครับ
อาจจะเป็น text file ประเภท
อืม
เรา log มาจากแอปพลิเคชันอย่างเงี้ยเราก็เขียนลง text file เนาะ
ครับ
เป็นเป็น log file อ่าหรือว่าบางทีเราอาจจะต้องเอ่อ
อืม
เข้าไปใน access พวก database อย่างพวก database management system อย่าง MySQL อย่าง MongoDB เนี่ยครับ เราพี่จะเรียกรวมๆตรงนี้เป็น source เนาะก็คือเป็น source ของ Data เป็น source ของข้อมูลที่เราจะเอาไปใช้งาน
อือฮึ
จริงๆมันมีหลายอย่างอาจจะขอยกตัวอย่างหลักๆตรงนี้เนาะ
ครับ อืม
ถัดมาก็จะมีกลุ่มคนหรือว่าแผนก ที่อยากจะเอา ชุดข้อมูลพวกนี้ไปใช้งาน อาจจะไปใช้งานในเชิงในชั้นแอปพลิเคชัน
อืม
หรือเอาไปใช้งานในชั้นของ Analytics
ครับ
ก็คือเอาไปวิเคราะห์แล้วแหละเออเราแต่พี่จะเรียกรวมว่าอันนี้เป็น
อืม
destination เนาะ อ่ะ
อืมโอเค
ทีนี้ประเด็นคือเราจะทำยังไงเนี่ยให้ Data หรือชุดข้อมูลจาก source ไปหา destination ไปให้ถึงแล้วก็ให้เขาใช้งานได้ให้พร้อมใช้งาน ซึ่งตรงเนี้ย เอ่อมันไม่มีวิธีการที่ตายตัว
ครับอืม
เออซึ่งตรงนี้แหละ Data Engineer เราจะต้องเข้ามาช่วยเขาในการ เอ่อสร้างช่องทางให้เอาข้อเอาข้อมูลเนี่ยมาทำมาเป็นข้อมูลที่พร้อมใช้งาน
อืม
ลองลองลองนึกดูว่าสมมติเรามีเป็น log file เงี้ยใช่ไหมมันก็เป็น plain text ธรรมดาเนาะเขียนเป็น log pattern เข้ามา
ครับ
แล้วเวลาเราอยากจะเอาข้อมูลจากตรงเนี้ยเราจะให้แบบ data analyst เนี้ย
อืม
หรือ ใครอะเอ่อ party อื่นๆนะครับ เข้ามา แล้วมาให้เขาเขียน parse log file เงี้ยหรอมันก็ไม่ใช่เนาะ
อืมอืม
เออเราก็ต้อง parse ชุด log file อันเนี้ยให้เป็นข้อมูลที่พร้อมใช้งาน แล้วอะไรคือ การที่จะบอกว่าพร้อมใช้งานหรือ คนอื่นจะเข้ามาใช้งานง่าย
อืม
แล้วก็ต้องมีโปรโตคอลใช่ไหม
ครับ อืมอืมอืม
ซึ่งตอนนี้ใครๆก็เข้าใจเหมือนกันก็คือ เอส คิว แอล
อ่า
เพราะฉะนั้น เราจะต้องเตรียมชุดข้อมูลที่มันสามารถทำไงก็ได้ให้มันสามารถใช้ เอส คิว แอล ในการเข้าถึงได้นะประมาณนี้ครับ
ครับ อืมอืม
เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าเป็นเป็น syntax ที่แบบว่านักพัฒนาทุกคนผ่านมาแล้วอะนะผมว่าก็เลือกใช้
อืม
เอส คิว แอล มันน่าจะได้ง่าย
อ่าครับผมแล้วพี่เล่าต่อเนาะ
เป็นมาตรฐานอืมได้ครับพี่
พี่เล่าต่อทีนี้บางทีเนี่ยถ้าเราจำถ้าจำเป็นบางทีเราก็ต้องลงไปช่วยทีม dev ในการพัฒนาเลย
ครับ
แต่บางที Data Pipeline ของเราอาจจะไม่ได้แค่นี้มันอาจจะเริ่มต้นตั้งแต่ชั้นทีมทีมทีม dev เลยก็ได้ ซึ่งต
อืมั
วข้อมูลเองเนี่ยครับเอ่อก็ต้องเราก็ต้องทำให้มันเป็นพร้อมใช้งาน ข้อมูลจากซอสเนี่ยอาจอาจจะไม่ได้พร้อมใช้งานนะอาจจะมีพวก sensitive data
อืม
อาจจะถูก encode มาแปลกๆ เป็นอะไรที่เราไม่เข้าใจอย่างเงี้ยเอออะไรหายไปอะไรเกินมาเนี่ยเราก็จะต้องทำกระบวนการทำเขาเรียกว่า
ครับ
cleansing
อืม
ก็คือทำความสะอาด หรือว่า transform ก็คือแปลงร่างให้มันแบบ ให้มันพร้อมใช้งานเออ
ครับ
ยิ่งยิ่งถ้าเกิดข้อมูลขนาดใหญ่มากๆเนี่ยถึงเราเรียกว่าเป็น Big Data ก็ต้องมีชุดเครื่องมือแยกต่างหาก
อืม
เอามาช่วยในการพัฒนา ซึ่งเวลาคนส่วนใหญ่พูดพูดถึง Data Engineer จริงๆเนี่ยเขามักจะเข้าใจว่าเราอะ
อืม
ทำ Big Data Engineer เออแต่จริงๆพี่ว่างาน
<chuckles>
Data Engineering อะมัน มันถูก apply เข้าไปใช้ทุกที่อะครับไม่จำเป็นต้องเป็น Big Data ก็ได้นะครับ
ครับ
ก็คือสรุปก็คือ เราสร้างช่องทางซึ่งการสร้างช่องทางเนี่ยก็คือ Engineering เนาะ
อืม
ในการเอาข้อมูล หรือว่า Data ไปไปใช้งาน เราก็เลยเรียกสิ่งนี้ว่า
อืม
Data Engineering
ครับ
โดยเราใช้หลักการของ Software Engineering เนี่ย เป็นเป็นพื้นฐานในการสร้าง
อืมอืม
หน้าที่ของ Data Engineer ก็คือเราจะต้องเนรมิต Data Pipeline อันเนี้ย
ครับ
ขึ้นมาเออเพื่อ เพื่อส่งมอบ Data ให้ไปหาคนที่เขาอยากจะใช้งานครับ
อ่าจาก source ไป destination ใช่ไหมพี่
อืม
ใช่ครับ
อืม
ถ้าถ้าผมเทียบกับคนที่เขาทำเหมืองเนี่ยพูดได้ว่า กลุ่มชุดที่เป็น Data Engineer คือแบบว่าแดนหน้าที่จะเข้าไปบุกเหมืองแล้วเอาไปเอาแร่พวกนี้ออกมาป่ะฮะ
เอออันนั้นเลยตีเออ
โอ้โหสุดยอด
ใช่ไหม
โอ้โหตีเปรียบเทียบเห็นภาพเลย
ใช่ไหม
ครับผม
เป๊ะเลยเป๊ะเลย
ก่อนที่ใครจะเอาไปแปรรูปเป็นอะไรเนี่ยพี่พี่เหน่งเนี่ยคือแดนหน้าเลยล่ะ
อ่า
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เป็นแบบเป็นนักขุดเหมืองนะผมนึกถึงแบบพี่เหน่งแบบว่าถือถือจอบไปขุดในเหมืองอย่างนั้นเลย
เออใช่ใช่ใช่
ครับผม
กล้ามใหญ่ๆเนี่ยโอ้โหเหมาะเหมาะเลย
แล้วพี่พี่จะเอาเอาทองเอาทองมาให้ ชาวบ้านเขาใช้
อ่า
อ่าแล้วก็พวกก็เอาทองไปไปทำเป็นเครื่องประดงประดับอะไรก็ว่ากัน
อ่า
อ่
ไป
ก็ว่ากันไป
อ่า
า
โอ้โหสุดยอดพี่ตี
สุดยอด
เออผมผมเคยจับจับไอ้ Big Data มาบ้างครับลองเล่นแบบพวก Hadoop Cluster Ecosystem ของมันแบบ Reduce อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่ Data Engineer คือต้องเจอประมาณนั้นเลยป่ะพี่
ครับผมคือพี่เล่าอย่างนี้ดีกว่าตอนนี้นะโอเคภาพจำของหลายๆคนเนี่ยพอเราพูดถึง
อืม
Data Engineer ทุกคนก็จะนึกต้องนึกถึงเลยว่าโอ้ก็จะต้องใช้ Big Data Technology แน่นอนจะต้องแบบ
อืมอืม
ใช้ Hadoop จะต้องใช้ MapReduce จะต้องใช้ Spark เสมออะไรเงี้ยแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันมีชุดเครื่องมือหลากหลาย
ครับ อืม
แต่ละบริษัทเนี่ยเขาก็มีข้อจำกัดของเขาเองซึ่งเอ่อเอ่อยกตัวอย่างเช่น จำนวนข้อมูลในบริษัทเนี่ยอาจจะมีมากหรือน้อย
อืม
หรือว่า budget ในการเลือกใช้เครื่องมือเนี่ยอาจจะ มีมากหรือน้อยเช่นกัน
อืม
หรือบางที่อ่ะอาจจะไม่มีเจ้าหน้าที่คอย maintain หรือดูแลชุดเครื่องมืออันนี้เพราะฉะนั้นเอ่อ ชุดเครื่องมือที่เขาเลือกเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปตามที่เขาจะต้องเลือกให้พอดีกับกับเอ่ออะไรนะให้ให้เหมาะสมกับ
ครับกับทีมงานเนาะอืม
resource ที่เขามีใช่เออบางที่เนี่ยอาจจะเลือกใช้ชุดของ
ครับ อืม
เอ ดับเบิลยู เอส ของ Amazon เนาะหรือบางที่อาจจะใช้เลือกเทคโนโลยี Big Data เอ่อ BigQuery ของ Google อะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งแต่ละเครื่องมืออ่ะวิธีการทำงานมันก็จะแตกต่างกันออกไปครับก็คือมันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น Hadoop หรือจะเป็นแบบ
อื
Reduce อะไรอย่างนี้เท่านั้นครับผม
มโอเค ครับ
อ่ะทีนี้ ลองมาจินตนาการดูว่า ถ้าเราเริ่มงาน Data Engineering แบบง่ายๆก่อน เราอาจจะเริ่มเขียนสคริปต์ไฟล์สคริปต์ง่ายๆเนาะเพื่อแบบ
อืม
process หรือว่า transform ข้อมูลจาก source ไป destination แต่พอ
ครับ
source มันมีมากขึ้น
อืม
ขนาดใหญ่ขึ้น destination หรือคนอยากจะมาใช้งานก็มีมากขึ้นเงื่อนไขต่างๆหรือ logic ในการ process เนี้ยจากหลายๆคนหลายๆฝ่ายมันก็มากขึ้น text file text หนึ่งหรือสคริปต์ชุดหนึ่งที่เราจะทำงานมันก็ มันไม่เพียงพอละมันเริ่มใหญ่ขึ้นละ
ครับ
เช่นอาจจะต้องไปเอาข้อมูลจากหลายซอส
อืม
แล้วเอาเอามายำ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 เอามา จอยกับ table นั้น table นี้นะแล้วค่อยเอาไปใส่ใน destination
ครับ
พอข้อมูลมันเยอะสิ่งที่ตามมาก็คือใช้เวลาขึ้นใช่ไหมครับ
อืม
แล้ว ด้วยความซับซ้อนมากขึ้นเราอาจจะ ไปทำอะไรบางอย่างไม่ค่อยดีมันอาจจะเกิด crash กลางทาง เออ
อืม
หรือเราพอมัน crash เสร็จเราจะ debug มันยังไง เราต้องนั่งเฝ้ามันไหม ตอนที่มันตายเนี่ยเราจะต้องแบบไปกด
ครับ
trigger หรือไปสั่ง command ให้มันเริ่มต้นใหม่
อืม
ทั้งหมดเลยหรือเปล่าเออ หรือมันมีงานประเภท report ที่เราจะต้อง generate ทุกอาทิตย์หรือทุกวันอะไรเงี้ย
ครับ
เราจะต้องมานั่ง trigger กดจิ้มมันเองหรอในทุกๆวันใช่ไหมครับเราคงไม่สามารถจัดการ งานพวกนี้หรือว่า concern หลายๆอย่างที่เล่าไปเมื่อกี้เนี้ย
อืม
ใน script file ของเราเราทำได้ไม่หมดหรอก
ครับ
การ operate งานพวกนี้มันมีเครื่องมือที่เรียกว่า workflow management system อยู่อ่าซึ่งเครื่องมือประเภทนี้มันจะคอยช่วย
อืม
Data Engineer ให้ง่ายขึ้นแล้วเครื่องมือพวกนี้มันช่วยอะไร
ครับ
โอเคเราจะสามารถ สั่ง หรือเขียน step การทำงานให้เป็น
อืม
step หนึ่ง สอง สาม สี่ทำอันนี้ต่อ ทำนี้เสร็จแล้วทำอันนั้นต่ออะไรเงี้ยเป็น
อืม
step step ไป
เหมือน automation ไหมพี่ automate อะไรประมาณอย่างนั้น
อ่าใช่ใช่ครับใช่ครับอ่าโอเค
โอเค
ทีนี้มันจะ control ได้ว่าถ้าเกิดอันนี้ยังถ้าเกิด job เมื่อกี้ยังไม่เสร็จ
ครับ
ห้ามทำอันต่อไปหรือบางทีมันแบบงานมันต้อง depend สองงานอย่างเงี้ยครับต้องให้งานอันที่หนึ่งและอันที่สองเสร็จก่อนเราถึงจะเริ่มงานที่สามเสร็จได้อะไรเงี้ย
อ่า
ซึ่งสคริปต์ตัว Workflow Management ก็จะช่วยได้ มันจะมีกลไก สั่ง retry ถ้าเกิดว่างานที่เราสั่งให้มันทำงานเนี่ยมันตายไป
ครับ
เออ หรือการที่เราแยกงานเป็นชิ้นๆย่อยๆเนี่ยยังช่วยให้เราเนี่ย ไม่ต้องไป เอ่อ trigger งานที่มันทำเสร็จแล้วเนี่ย
อืม
เออให้มันทำซ้ำอีกรอบถ้าเราต้อง retry มันใหม่เราสามารถแยกส่วนมันได้ หรือเราเริ่มเราไป
อืม
trigger ในในจุดที่มันเพิ่งตายไปก็ได้อย่างเงี้ยถ้าเกิดมันเน่ากลางทางมันก็มีระบบ notification
ครับ
อืม
มาเตือนเรามาเตือนเราอาจจะส่งส่ง ไลน์มาบอกเรา
อืม
อาจจะส่ง Slack หรือส่งอีเมลมาบอกเราแล้วมันก็ยังมีระบบ logging เวลามีปัญหาเนี่ยเออเรายังเข้าไป
ครับ
debug ได้ พวกนี้หรือแม้กระทั่งระบบ
อืม
scheduler ที่คอยบอกว่า ให้ส่งทุกๆวันตอนตีหนึ่งนะ
อืม
อืม
เออฉะนั้นตัว workflow management system ตัวเนี้ย มันจะช่วยเราทำงานตรงเนี้ย ได้ง่ายขึ้น
อ่า
เออเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเอ่อการใช้เครื่องมือประเภท workflow management system เนี่ยจะช่วยเบาแรง Data Engineer ได้เยอะมากนะครับเครื่องมือประเภทนี้ก็จะมีหลายตัวเช่นพวก
ครับ
Apache Airflow
อืม
โดย Airbnb หรือใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Luigi ของ Spotify หรือ Uzi ที่ เอ่อเป็นเครื่องมือที่อยู่ใน Hadoop Ecosystem อยู่แล้วหรือ Dagster โดยบริษัทเอ่อ
อืม
Elemental ซึ่งตรงเนี้ย ก็แล้วแต่ความสะดวกหรือปัจจัยของทีมเลยว่าจะเลือกใช้เครื่องมือ ตัวใดอันนี้แต่ขอให้เริ่มต้นด้วย
ครับ
workflow manage เอ่อ workflow management system ก่อนแล้วชีวิตจะง่ายขึ้นครับ
อื
มันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่า
ม
เริ่มต้นที่ Hadoop หรือว่า MapReduce อะไรเลย
อืมอืม อ่า
เครื่องมือที่พี่เหน่งเล่ามาเมื่อสักครู่เนี่ยครับมันมัน Open Source ใช่ไหมครับใครก็เอาไปใช้ได้ปะพี่เหน่ง
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
อืม
คือตอนแรกผมฟังพี่เหน่งเล่ามามันค่อนข้างมี process ที่ที่เยอะนะครับไอ้ workflow ชุดเนี้ยนะฮะผมกำลังคิดอยู่เลยว่าถ้าให้พัฒนาเองเนี่ยอีกกี่เดือนมันจะเสร็จ
โอ้โห
<laughs> จริงเนาะดูมันซับซ้อนเหมือนกันเนาะพี่ติ
ใช่
อืม
อ่ะนะครับแล้วความคิดของพี่เหน่งตอนนี้เนื่องจากพี่เหน่งเนี่ยเป็นทั้ง Dev แบบ Full Stack ก็มาแล้วเป็น Data Engineer เต็มตัวแล้วนะฮะ
ครับ
ทั้งสองงานเนี่ยนะฮะลักษณะเนี่ย skill set มันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างครับพี่เหน่ง
ครับ เออครับในด้านการทำงานเนี่ยจะบอกว่าจริงๆแล้ว Software Engineer ทุกคนนะครับตีด้วยแทนด้วยเนี่ยไม่ว่าจะเป็น role ไหนก็เถอะ Back End หรือ Front End ทุกคนเนี่ย
ครับ
เราอะเป็น Data Engineer ในตัวเองอยู่แล้วเราไม่รู้เออจริงๆ
เฮ้ย
เฮ้ย
โห
เออ เพียงแต่ว่าความเข้มข้นนะครับดีกรีดีกรีความเข้มข้นที่เรา จะต้องเข้าไปจัดการข้อมูลมันจะแตกต่างไปนะอย่างเช่น
อืม
เอ่อ front end สมมติคนทำ front end เนาะ
ครับ
มี source source ก็คือ แหล่งข้อมูลก็คือเขาจะต้องทำงานกับหน้า ยู ไอ ใช่ไหมเขารับรับข้อมูลมาจากหน้า
อืม
ยู ไอ แล้วเขาก็
อืม
transform ไปยัง destination ซึ่ง destination อันนี้ก็ไม่ใช่ใครเลยก็คือปลายทางที่เป็น เอ พี ไอ ที่เราจะส่งข้อมูลไปใช่ไหมครับเนี่ยเรามี
อืม
source
อ่า
แล้วเราก็ transform data
ครับ
ไปใน ไปในอยู่ใน Data format ที่ backend หรือว่า เอ พี ไอ อยากใช้งาน
อืมอืม
อืม
อ่าอ่าหรือหรือหรือคนทำ backend นะครับ เราก็จะมี source อยู่ที่เมื่อกี้ เอ พี ไอ เนาะเรารับ เอ พี ไอ มา
อืม
เนี่ยเราก็ได้เราก็ได้ Data มาจาก เอ พี ไอ แล้วก็เป็น source เราก็ transform เราอาจจะไปฟิลเตอร์ข้อมูล หรือเราอาจจะไปแปลงนั่นแปลงนี่เนาะแล้วเราก็ไปเก็บเอาไว้ใน database ที่เป็น destination
ครับ
คนที่เอาไปใช้งานก็เขาก็พร้อมใช้งานเพราะมันอยู่ใน database แล้ว
อืม
เราจะเห็นว่าทุก
อืม
role เนี่ยเรามี mindset เรื่องการทำ data engineering อยู่แล้ว
ครับ
อืม
ทีนี้ เรื่องมุมมองนะที่ว่ามันไม่ไม่ต่างกันอะใครๆก็ทำได้ ใครๆก็สามารถเขาเรียกว่ามีประสบการณ์ตรงนี้อยู่แล้ว
อืม ครับ
แต่ทีนี้ มันจะมีสมมติว่า ซอสเราเนี่ย ขนาดข้อมูลน่ะมันมีใหญ่ขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น
อืม
จนถึงขั้นที่เราเรียกว่า Big Data อันเนี้ย เราอ่ะ ใช้ชุดเครื่องมือเมื่อกี้เนี่ยที่เรา implement ไม่ได้ละเราอ่ะจะต้อง มีชุดเครื่องมือต่างหาก ที่เข้ามาช่วยการทำงาน กับ Big Data ซึ่งถ้าเราจะให้แบบ Front End Back End มาทำงานตรงนี้ด้วยเนี่ย งานประจำเขาต้องทำอยู่แล้ว เขาจะต้องมา
<chuckles>
handle กับ พวกชุดเครื่องมือหรือโหลดงานพวกนี้ด้วยเนี่ยมันก็จะไม่ไหวเนาะ
ครับ
ครับ
เราก็เลยต้องแยก role ออกมาเพื่อดูแล
อืม
เรื่องตรงนี้ออกมาโดยเฉพาะ ซึ่งพี่พี่เองเนี่ยหลักๆพี่ก็จะมาจากสาย back end นั่นแหละ
อืม
การทำงานฝั่งจากฝั่ง back end มา ก็เรียกว่าค่อนข้างได้เปรียบ เพราะจะจะมีอาวุธหรือมี skill พร้อมมากกว่า คนที่ทำงานฝั่ง front end มาก่อนว่าเราก็จะได้ออกแบบ back end architecture ด้วย
อืม
อืม
ซึ่งพี่ว่ามันแทบจะไม่แตกต่างอะไรกับการออกแบบ data pipeline เลย
อ๋อ
อื
หรือ
ม
อืม
พี่เองอ่ะก็คุ้นเคยกับ พอเราต่อเข้า back end เราก็มีความคุ้นเคยกับพวก database management system
อืมอืมจริงอาจจะได้จับได้จับข้อมูลเยอะกว่าฝั่ง
อย่าง เยอะเออได้
front end ใช่ไหมอืม
ใช่เครื่องไม้เครื่องมือที่เราทำงานกับฝั่ง Data ก็จะเยอะกว่าฝั่ง Front End อ่าอันนี้ก็คือเป็นความได้เปรียบ
อ่า ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วรวมๆนะพี่อยากให้นึกถึงเออหลักปฏิบัติที่เรียกว่ามันมีคนตั้ง principle ไว้ว่า pass made
Classmate
ก็คือเออก็
อืม
เป็นไงฮะ
คือมันเป็นมันเป็นตัวย่อก็คือ P ก็คือ performance เราก็ต้องคำนึงถึงว่ามันทำงานได้ดีหรือเปล่า
ครับ
availability ก็คือย่อจากตัว A เนาะ pass P A เนาะ A ก็คือ availability ก็คือ มัน เข้าถึงได้นะ ไม่ใช่เข้าไปแล้วล่มเออ
อืม <chuckles>
อืม
ตัว S ตัว S อีกสองตัวก็คือ security กับ scalability security คือความปลอดภัยเนาะ
อืม
ครับ
scalability ก็คือสามารถที่จะ scale ได้เวลาที่แบบโอ้ตายละ โหลดเยอะเราต้อง
อืม
scale มัน
ครับ
เออ
อีกสี่ตัวก็คือ made M ก็คือ maintainability ก็คือสามารถดูแลได้
ครับ
ตัว A ก็คือ accessibility ก็คือไม่ว่าใครก็เข้าถึงได้ คนพิการหรือว่าคนที่มีปัญหาทางนั้นนี้ก็ควรจะเข้าถึงงาน
อืม ครับ
ครับ
ของเราได้โอเค deployability deployability ก็คือต้องสามารถเออเราก็ deploy มันได้
อืม
อืม
extensible ก็คือขยายได้
อ่าพาสเมท
อืม อ่าซึ่ง
อืม
ใช่ Pass Made ซึ่งด้วยไอเดียอันเนี้ย ถ้าเราเอาหลักการตรงเนี้ย มาจับมาดูแล Data Pipeline เนี่ย มันก็ มันก็เหมือนกับเราอะ treat ซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งเพราะว่าเราใช้หลักการ Pass Made ในการดูแลซอฟต์แวร์ใช่ไหม
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้น
อืม
Data Pipeline ของเรามันก็คือซอฟต์แวร์ตัวหนึ่ง
อืม
พี่เลยรู้สึกว่า พอมันไม่ต่างกันนะ ก็เลยรู้สึกไม่ค่อย ไม่ค่อยรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงอะไรเรื่อง mindset เท่าไหร่ เราไม่รู้สึกเลยว่าโอ้พอย้ายจาก
อืม ครับ
back end มาทำ
อืมอืม
Data Engineer แล้วโอ้หลาย ๆ อย่างมันจะเปลี่ยนไป แต่จริง ๆแล้วมันไม่ไม่เปลี่ยนเท่าไหร่
อ่า ครับ
เพราะเราใช้ principle เดิม ๆ ที่เราเคยใช้งาน
อืมอืม
มาจับ ได้เลย แต่สิ่งที่จะแตกต่างออกไปจริง ๆ เลยคือพวก skill set เออเพราะว่าเครื่องมือเปลี่ยน
อืม อ่า
skill ตรงเนี้ยเออจะจะเปลี่ยนซึ่งก็แล้วแต่ทีมแต่แล้วแต่บริษัทว่าจะเลือกเครื่องมือชุดไหน
และนี่คือ part ที่หนึ่งนะครับ เราคุยกันถึงการทำงานของสาย Data Engineer ว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับ Source คืออะไร Destination คืออะไรนะครับ รวมไปถึง Mindset ของการทำ Data Engineering ด้วยนะครับ ตอนหน้าจะมาต่อกันที่ Skill Set ของ Data Engineer ว่าจะต้องทำอะไรยังไงบ้าง รวมไปถึงมาดู Tech Stack ของ Data Pipeline ของ LINE ประเทศไทยกันครับ ติดตาม LINE Developers Podcast ได้ตามช่องทางต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Spotify YouTube Apple Podcast แล้วก็ SoundCloud ครับ